โหเด็กคนนี้นวดดีจังเลย นวดดีจังเลย
ข้างนี้พอยัง
พอก็ได้
ถ้าพอก็ได้ก็แปลว่ายังไม่พอ
<laughs> แต่ว่ามังไม่พอต้องทำไงอ่ะ
ก็นวดต่อไง
โอ้ยน่ารักจังเลย ไหนเรานวด step การนวดมีอะไรบ้างนวดด้วยมือ
ไม่ใช่
แล้วนวดด้วย
แบบนี้ฟืบ
แล้วนวดด้วยอะไรอีก
ฟืบเกิดลงไป
ไหนทำให้ดูด้วยนวดด้วยอะไรอีก
แบบนี้ไง
นวดด้วยมือแล้วนวดด้วยอะไรอีกนวดด้วยแบบไหนมามาถึงจะหายแบบเป็นปิดทิ้งเลย
ก็คือแบบ ถ้า
เพจเพจ
ตรง ขา
เพจเมื่อกี้มามาเฉลยไปแล้ว
หรอ
นวดแบบไหน ต้องทำยังไงมาถึงจะหายเมื่อยเป็นปิดทิ้งเลย
ตั้ง แบบเดินบนขามามา
ไม่ใช่อ่ะต้องต้อง
ต้องจุ๊บ
อืม
แก้
หายแล้วไม่ต้องนวดแล้ว
โอเค ไปดีกว่า